โอ้ นี่ แก่หมดเลย ขอบอก เมื่อกี้นั่นกลุ่มนั่นเบิ่งแน่ นี่ บานถิ่มหมด คิดว่ามันแล้งก็เลยบ่เข้าป่า โอ้ย บ่ทันเห็ดจ่อย True Color ค่อย แก่หมดเลย นี่ มันต้องเอาดอกส่ำนี้ยังโอเคอยู่เนี่ย นี่ อันนี้ยังโอเคอยู่ นี่ นี่ยังสิไคอยู่ เฮ้ย เห็ดกำลังออกก็มีดอก ออกบานแล้วก็มี กำลังออกก็มี นี่กำลังออก ตัดเอาแต่หัวซะนะ นี่ โอ้ยเนาะ แก่หมดเลย เสียดายแท้ ดูดิ บานหมดเลย นี่น่ะ เพื่อเพิ่นเอา เพื่อพิสูจน์เอา โอ้ เพิ่นน่ะ โอ้ย เห็ดอยู่ใต้ใบไม้ ออกใต้ใบไม้ นี่ แก่เลยอ่ะ ดูดิ มีเรื่อยๆ มีเรื่อยๆ โอ้ย อันนี้ดอกใหญ่ แก่ด้วย ดูพี่น้อง เห็ดบานแก่หมดเลย บานหมดแล้วเนี่ย นี่ บานหมดเลย เห็ดอันนี้ต้องกินดอกอ่อนๆ มันน่ะ ดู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  ว้าย ขนาดบานอยู่แค่นี้นะ บ่ย่างเข้ามาเบิ่งมันตัว นี่ เห็ดบานถิ่ม มันกินได้ที่ไหนเรา มันบานแล้ว โอ้ หาดอกอ่อนๆ ดิ โอ้ ตายตายตาย ดู เห็นอีกแล้วหมู่หนึ่งอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวต้องหาไปเรื่อยๆ เราจะไม่ย่างลัด เราต้องหาทางนี้ก่อน แล้วค่อยออกไปทางพุ้น ไปเรื่อยๆ ก่อน ตอนนั้นแนมมาเห็นอันนี้แล้วนี่ มันยังแดงๆ บอลลูน ถ้าแม่นย่างมาเบิ่งก็เห็นเห็ดออกแล้วแหละ ก็รู้ว่าเห็ดออกแล้วล่ะ ผัดบ่ย่างมาไง เห็ดก็เลยแก่ทิ้ง โอ๊ย ดู ย่างจนสิเหยียบ เห็ดก็ได้ อันนี้อีกสองดอกใต้นี้ ลักออก ลักลี้อยู่ ว้าย ลืม ดอกส่ำนี้เขาจะน่ากิน โอ้ย ย่างสิเหยียบเห็ดค่อยพ้อ พุ้นน่ะ มันตั้งเรียงแถวกันไปพุ้นน่ะ เออ เมื่อกี้เก็บอยู่นี่แม่นบ่ เออ มันเป็นแถวของมัน นี่ เขาแต่แนมอัน อยู่พู้น ทางพู้นเคยเก็บ เคยเข้าไปเก็บเห็ดเผิ้งหวาน หลายชนิดอยู่มันออก แต่บัดนี้บ่กล้าไป เมื่อกี้ก็ได้แต่ยืนแนม ก็เลยย่างข้ามเห็ดไปทั่ว ตาก็แฮ่งแต่บ่ดีเนาะ โอ้ ดูนี่ นี่จ้า เห็ด เห็ดอันนี้แซ่บอยู่ เขาบอก แกงแซ่บนี่ กรุบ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  โอ้ เห็ดนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ลี้คือกันเด้อค่ะนี่ สีแดงๆ นี่ นั่น เห็นบ่ อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ เพิ่นนี่ บ่ธรรมดาเด้อจ้ะ แนมยากเติบเด้อพุ้นน่ะ มันตั้งตะเปาะเตะแปะอยู่ ดอกน้อยเพิ่นใหญ่บ่เนี่ย นั่งเอาเห็บคักๆ เด้อเนี่ย อันนั้นก็บ่ได้ฉีด ยาก็บ่ได้ฉีด น้องแฟนเอารถไปเฮ็ดงาน ยาฉีดเห็บอยู่ในรถ ติ ย่างจนฮอดพุ้นแหละ ค่อยสิเห็นเห็ด อุ้ย เห็ดแก่ถิ่มอีกแล้วเหรอ แก่ ไม่ไหว หนุ่มไป มันหนุ่มแล้วก็บ่เอา โอ้ย นะ เอาแฮงมาแฮงพ้อ ว่าสิบ่เข้าไปเด้อหม่องนั้นที่แนมเบิ่งอะ ว่าจะยังบ่ทันได้ไป บ่มีหมู่ไป มันไกลที่เขา พุ้นอีกดอกสองดอก มันไกลพุ้นน่ะ มันนี่ก็ที่เขานั่นแหละ แต่ว่ามันไกลบ้าน บ้าน บ่แม่นบ้านนะ มันเป็นเชิร์ชหั้นนะ จะเต็มกะต่าน้อยอีกแล้ว โอ้ ร่วง โอ้ย ทางพุ้นเป็น โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ สายตา อู้ ตรงนี้เห็ดอันนั้น เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเต็มตึม ตึมตึม ตึมตึม อันนี้ก็เห็ดแดง โอ้ย ดูนะ เอากะต่ามาสองอัน ว่าแต่สิบ่เห็นเห็ด ว้าย นี่เห็ดแม่มดมาเจอละ เอ๊ะ ไม่ใช่ อันนี้ก็ยังเห็ดแดงอยู่ สองสีนะจ๊ะ นี่จ้ะ เห็ดหยังเนี่ย เนี่ย เห็ดผึ้งเนี่ย อ๋อ อันเดียวกันจ้ะ สองสีคือกัน แต่ว่าสีเพิ่นซีด หัวหน่อยหนึ่ง อุ้ย หัวหลุดเฉย หัวหลุดเฉย เอ้า ดึงยากกว่าขนาดเลย เพิ่นลื่น ขาเพิ่นเปียก ว้าย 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 ปีที่แล้วนี่เก็บให้พี่น้อยหมดเลยเด้อเนี่ย สองสีนี่ ปีนี้ต้องแบ่งกันนะจ๊ะ ใส่ดอกน้อยเพิ่น อุ้ย ตอนแรกว่าย่างเข้ามาเลิกปานนี้ ว่ามันสิบ่มี ย่างอ้อมเข้ามา ยังเห็น เนี่ย ดูค่ะ ขา ใหญ่ๆ นี่ค่ะ อุ้ย กะต่าขวม นี่ ดอกใหญ่มัน ว้าย เสียดาย แก่หมดเลย แก่หมดเลย เสียดายมาก นี่ อุ๊ย มีเห็ดขมลงดอกหนึ่ง นี่ เก็บหมด อุ๊ย ดอกแก่ เห็ดขมแก่ เนี่ย อุ้ย เห็นเห็ดแดงเฮาพี่น้อง โอ้ มีอะไรมากินแก่แล้วด้วย ดอกนี้โดนกิน อ้าว นี่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งอีก สีเหลืองค่ะ เนี่ย สีเหลือง นี่ โอ้ย สีแดงอยู่นี่ โอ้ย นี่ ขามเห็ด ขามเห็ด เดี๋ยว เดี๋ยว อันนั้นแก่เลย ดอกนั้นแก่ อันนี้สีเหลืองเหมือนกันบ่ นี่สีแดง เอ้า แล้วตัวอะไรมาถอนนี่ เพิ่นกำลังออก อุ้ย แถวเพิ่น เพิ่นกำลังออกคือกันติล่ะ กวางบ่นี่ มาลักกิน เห็ดสิบ่ขึ้นข่อยซะบ่นี่ ข่อยคือมานั่งแท้ ดูกำลังออก ดอกน้อยๆ พู้นเลย หลายดอกอยู่ เอาไว้นี่แหละซั่นน่ะ นี่มันดอกน้อย มันจะเป็น นี่กำลังออกมันบ่ แล้วก็นี่จ้ะ อยู่ใต้ใบไม้ เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ พุ้น อู้ ไปพุ้นอีก อันนี้สีเหลือง เอาแดงจ้ะ แก่ แดงแก่อีกแล้ว ก็เลยออกเหลือง โอ้ย เห็ดแก่หมด เก็บบ่เบิด นี่ดอกน้อยเพิ่นก็มี อันนี้คือแม่มด อุ๊ย อ๋อ แม่มดกำลังออกพี่น้องตรงเนี้ย นี่ นี่ ดู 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 ดอกเล็กๆ นี่ดอกเล็กๆ อยู่ใต้ใบไม้นะจ๊ะ ปกติดอกใหญ่ๆ เด้ ที่มันน้อยเพราะว่าหยัง มันแล้ง ตอนนี้เฮาย่างมาฮอดนี่ ตรงนี้จะเป็นเขต อุ้ย เจอเห็ด ตรงนี้จะเป็นเขตบ้านพอดีเด้อจ้ะ เขตมาฮอดแค่ตรงนี้ ตรงนี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันมีหลัก โอ้ย หลักเขาปักไว้จ้ะ นี่เห็ด อุ้ย ดี ยังเจอดอกเล็กอยู่ เนี่ยค่ะ นี่คือหลักปักเขตนะจ๊ะ ก็จะเอียงไปพุ้นนะจ๊ะ แล้วก็จะเอียงเฉลียงไปพุ้นนะจ๊ะ แต่ก็บ้าน แต่ตรงนั้นไม่ใช่ที่เรานะ <laughs> แต่ตอนนี้เป็นที่ของเราที่เก็บเห็ด อุ้ย ดู ย่างผ่านเห็ดเด้อพี่น้อง ดอกเกาะน้อยหลายก็แนมบ่เห็นเนาะ เบิ่งเนี่ย อุ้ย ดูเพิ่นบ่สมบูรณ์นะนะ ว้าย อ่อนเด้ อ่อนพร้อม บ่สมบูรณ์พร้อม ขาดหมดเลย เก็บจั่งใดนี่ โอ้ แนมมาแต่ไกลๆ พี่น้อง เห็นซุมนี้เด้ นี่ ก็เลยย่างมาเอา ใกล้ๆ บ้านเขาเลย นี่ค่ะ อุ้ย ไปอีกแล้ว สองดอก อันไหน เข้าบ้านเขาได้บัดนี้ เข้าเขตบ้านเขาได้บัดนี้ อุ้ย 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 นี่ นี่ นี่พี่น้อง เห็ด อุ้ย ร่วง เมื่อกี้แนมก็ได้ไกลๆ เห็นบ่ ก็สิบ่เห็น เห็ดเผิ้งขม สีคือกันกับใบไม้ มันหนอนกิน กลับ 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 บ่กล้าแนมไปไกล เพราะว่าเดี๋ยวสิเจอเห็ด เดี๋ยวสิย่างไปบ้านเขา โอ้ย แตดำ เจอแตดำเฉย นี่ เฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง เห็ดแตดำ แตดำออกอยู่นี่พี่น้องจ๋า เห็นที่ใหม่แล้ว ที่หมายใหม่นะจ๊ะ ว้าย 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 นี่จ้า เห็ดแตดำ กำลังออกค่ะ กำลังออก อุ้ย อุ้ย บ่ได้น้อยๆ เด้อจ้ะนี่ นี่ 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 เห็นไหม เห็ดแตดำจ้า นี่ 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 อุ้ย นี่ตรงใกล้ๆ เหยียบ เหยียบ ดอกน้อยๆ นะคะ ถ้าฝนบ่ตกอะค่ะ รับรองค่ะ เอ้ พุ้นเด้ แจ่มเลยจ้า เดินมาเจอเห็ดแตดำนะคะ นี่ ใครบอกขนาดดอกเดียวนะ ยังไม่รู้ที่เด้ ข่อยก็เห็นจ้ะ นี่เห็นบ่ ฝรั่งมันมักสิไปเก็บเห็ดนำข่อย เพราะว่าข่อยตาดีเพิ่นนะ นี่ค่ะพี่น้อง ตาบ่ดีแล้วทุกมื้อนี้ นี่ เห็นโดยบังเอิญนะเนี่ย โอเค แต่ดอกยังเล็กอยู่ โอเค รู้แล้ว ดูสถานที่ไว้นะจ๊ะ เพิ่นใหญ่ก่อนค่อยมาเก็บ เพิ่นยังน้อยอยู่จ้ะ เพิ่งได้โผล่ออกมา ดอกใหญ่ก็บ่ใหญ่ปานใด บ่ทันได้พอเก็บ ส่องไปส่องมาเจอละโงกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ ดอกเห็ดละโงก <laughs> ความแห้งแล้งเป็นเหตุ โอ้ เฮ้ย ลามมาฮอดพี้อยู่พี่น้อง เห็นอยู่ต้นพุ้น ลามมาถึงนี่อยู่ นี่ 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 เห็นไหม ไหน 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 นี่ไง เฮ้ย ที่ใหม่ โอเค นู่น เต็มเลย ดอกเล็กๆ อันนี้อะไร เดี๋ยวดูสิ โอ้ย อ๋อ เนี่ย ดอกนี้บ่ได้ข่อยกินแล้วข่อยเจ็บท้องหรือจั่งใดข่อยก็บ่แน่ใจดอก แต่พี่น้อยลาวกินจ้า แบบเนี้ยที่เหมือนเมืองไทยเราเลย เห็นเขาเก็บกันอยู่ ดู นี่ โอ๊ย ร่วงอีก พี่น้องจ๋า เห็นเห็ดไว้อยู่พู้น ย่างอ้อมกลับมา ไปพุ้น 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 กลับมาพี้ หาตรงนี้แล้วแม่นบ่ ย่างไปทางพุ้น อ้อมกลับมาพี้พี่น้อง อ้อมกลับมาพี้ เห็ดอยู่พุ้นบ่ทันได้เก็บอยู่ เอา กลับมาหม่องอันเริ่มต้น เอาไว้แค่นี้แหละ ยาวแล้ว โอเคจ้ะ อันนี้คือเห็ดแดงนะจ๊ะ อันนี้คือเห็ดสองสีนะ ดอกบานนำหลายเติบอยู่ อันนี้คือเห็ดผึ้งผสม อยู่ในนี้จ้ะ หลายชนิด เก็บบ่แล้วดอกพี่น้อง แต่คลิปมันยาวแล้ว เอาไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า ดีใจพ้อเห็ดแต่ดำ หมายใหม่จ้ะพี่น้อง ใกล้บ้าน ไกลไปบ่ฮอด หม่องใกล้บ้าน ไก่เขี่ยถิ่มหมดแล้วจ้ะ คือสิบ่เกิดดอก โอเค แถวนี้ก็จะมีเห็ดอยู่ ย่านเห็บกินคนก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปต่อไปนะจ๊ะ คลิปนี้บ๊ายบาย